ขออนุญาตยิ้มหวานนะทุกคนที่จะพามาเบิ่งรถในฝันของเฮานั่นคือ
คน
Fortuner Legender นั่นตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์
เองครับ
สองจุดสี่ ขับ สี่ นะราคาค่าตั๋วของเขาอยู่ที่
ครับ
หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน Legender จะให้เลือกแค่
บาท
สาม สีนะครับทุกคนสีขาวสีแดงและก็สีขาวและสีแดงจะเพิ่มไปประมาณอีก
สี สีดำ
สองหมื่น บาทครับทุกคนเป็นการเพิ่มค่าสีและหลังคาดำครับหลายคนถามว่าหลังจากทำงานมาหลายปีเป็นหยังต้องมาจบที่ Fortuner ขออนุญาตตอบแทนคนซื้อนะ Fortuner เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของคนที่ประสบผลสำเร็จสูงสุดของชีวิตแล้วล่ะบุ้ยมือนี้มาแนววิชาการ
สื่อ
Fortuner ก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสุขได้พาครอบครัวไปดินเนอร์ เดินทางไปเที่ยวไปนำกันได้หลายคน อุปกรณ์ความปลอดภัยก็ถือว่า full option เลยทีเดียวให้กล่าวถึงจุดเด่นของระบบความปลอดภัยความอัจฉริยะของรถคันนี้ก็ขอยกตัวอย่างเช่นระบบ
และ
Toyota Safety Sense อันดับแรกคือระบบความปลอดภัยก่อนการถ้าเวลารถเท่าไหลไปจี้ดากรถคันทั้งหน้ามันก็จะเบรกซอยนะครับทุกคนระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยหน่วงกับอัตโนมัติพะนะแต่ยกตัวอย่างเช่นพี่น้องที่เล่นโทรศัพท์ไปกำลังคุยผู้บ่าวแบบชิวๆ
ชน พี่น้อง โอ้ยอย่ามาหาย้องกันหลายฉันก็เขินเป็นอยู่เด้
รถเฮาแซกแงกออกไปเหยียบเลนระบบนี่ก็จะเตือนแล้วก็ดึงพวงมาลัยพี่น้องกลับขึ้นมาให้มันอยู่ตรงกลางเลนคือเก่าครับต่อมาจะเป็นระบบวิ่งตามรถคันข้างหน้าโดยที่เฮาบ่ต้องเหยียบคันเร่งครับทุกคนเอิ้นว่าระบบควบคุมและปรับความเร็วอัตโนมัติรถคันข้างหน้าเบรกเขาก็จะเบรกอัตโนมัติเขาพาแล่นร้อยมันก็จะแล่นร้อยเขาพาแล่นสิบมันก็จะแล่นสิบครับทุกทางเขาเลี้ยวเขาลงแรมละโลตัสก็เลี้ยวนำเขานั่นแหล้วทุกคนครับสิเลี้ยวไปนำเขาเฮ็ดหยังเขาก็ปิดสัญญาณกันตัวทุกคนและระบบสุดท้ายที่น่าสนใจอีกเช่นคือระบบควบคุมไฟสูงต่ำอัตโนมัติพะนะถ้าเวลาเขาเจอแสงที่ต่ำเขาก็จะเปิดไฟหน้าอัตโนมัติครับทุกคนอย่างเช่นฝนตกฟ้าครึ้มขับไปเจอที่มืดมืดมันก็จะเปิดอัตโนมัติให้ทุกคนยังภายในจบเท่านั้นครับทุกคนยังมีถุงลมเสริมความปลอดภัยคู่หน้าด้านข้างม่านด้านข้างหัวเขาด้านคนขับครับในขณะที่เฮากำลังจะเตรียมตัวเลี้ยวแต่มีรถคันหลังโผล่มาจะเลี้ยวก่อนเฮาไฟระบบก็จะเตือนมุมอับสายตาที่กระจกด้านข้างนะครับเว้าไปคือบ่ตรงกับคลิปละโลตัสว้ายก็ย้อนว่าอุปกรณ์มันหลายนี่ล่ะครับเบาะนั่งปรับเป็นระบบไฟฟ้าด้านผู้ขับและก็ผู้โดยสารนะครับผมด้านในของเครื่องยนต์
ให้ โดย ครับ คน กัน ครับ แต่ ย่ำ ผม ผม
สองจุดสี่ จะเป็นลายตัดแบบนี้นะครับสีแดงนะครับทุกคนถ้าเป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด จะเป็นตัดสีขาวนะครับทุกระบบแอร์อัตโนมัติปรับอิสระแยกซ้ายกับขวานะครับพร้อมแผ่นกรองระบบปรับอากาศ
คน
พี เอ็ม สองจุดห้า ครับทุกคนหน้าจอเครื่องเล่นเป็นจอสัมผัสขนาดเก้านิ้วครับผมรองรับ Apple CarPlay นะครับแบบไร้สายพร้อมกับ Android Auto นะครับทุกคนสมมุติว่าเฮาเข้าเกียร์แบบออโต้นะเฮาอยากมาเล่นเกียร์แบบธรรมดาเฮาสามารถเปลี่ยนเกียร์อยู่ที่พวงมาลัยได้เลย Toyota เอิ้นว่าระบบ
ครับ เลยครับ
Paddle Shift ครับมันจะเท่ตรงที่เฮาบ่ต้องมายุ่งกับคันเกียร์เลยครับผมอันช่องลึกๆลงไปคือ Wireless Charger แค่วางโทรศัพท์ของ
นะครับ
iPhone ลงไป ก็จะชาร์จแบบอัตโนมัติเลยครับทุกคนโลตัสยังสาธยายกับรถคันนี้ยังพันได้ถึงเคิงเลยครับทุกคน
โล เว้าไปเลยโลตัสเว้าไปเลยถ้าจบยามใดคอยมาปลุกผู้ฟังเอาเด้อ
ห่วยห่วยอย่าพึ่งหลับลุกมาฟังกันก่อนนี่ไหมเดี๋ยวเซลขออนุญาตทุกคนขึ้นวัดความเท่เบิ่งว่ามันสิอยู่ในระดับใดขออนุญาตสัมผัสลูบๆคลำๆเบิ่งก่อนเด้อ
พวงมาลัยนี่สามารถ control ได้หลายอย่างเราสามารถล็อกความเร็วของรถได้ด้านหลังนี่ล่ะครับเขาเอิ้นระบบเกียร์ Paddle Shift เข้าเกียร์ผ่านพวงมาลัยได้เลย
รถคันนี้ยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้อีกสามโหมดครับทุกคนสิเป็นโหมด
บ่ว่า
Eco Mode Power Mode และก็โหมดปกติครับทุกคน
กระจกมองหลังสามารถปรับแสงอัตโนมัติได้ถ้าผู้ใดสาดไฟเข้ามาด้านหลังก็สามารถปรับแสงได้อัตโนมัติเลยครับทุกคนครับลดความหัวฮ้อนของเฮาได้ดีขนาดครับขนาดว่าเซลเป็นผู้บรรยายก็ยังอยากได้รถคันนี้เลยครับวันที่สิบหกประมาณสี่โมงแลงเตรียมตัวแสดงความยินดีกับโลตัสเลยครับผมแต่ตอนนี้ขอรีวิวเพิ่มความอยากให้ลูกค้าไปก่อนการตกแต่งด้านในเบิ่งยามใดก็ดูดีมีระดับ
ส่วนลำโพงจะมีทั้งหมดหกตำแหน่งระบบ surround รอบทิศทางเลยครับทุกคน
ที่ชาร์จแบตด้านหลังนะครับจะเป็นแบบ Type C นะครับ
ด้านล่างต่ำลงมาจากน้อยเฮาจะเห็นเต้าเสียบแบบปลั๊กสามตานะครับทุกคนมิติด้านหน้ามีความกว้างเบิ่งแล้วรู้สึกบ่อึดอัดเลยครับเวลาเฮาขับทัศนวิสัยในการมองเห็นรอบทิศทาง
เพราะกระจกบานหน้าค่อนข้างใหญ่เลยครับทุกคน
สิ่งอำนวยความสะดวกก็ค่อนข้างที่จะครบครันนะครับ
มีความใส่ใจเรื่องเล็กๆน้อยๆ
อาทิเช่นที่วางแก้วน้ำ
เอาออกมาใส่แล้วก็พับเก็บได้สะดวกสบาย
บ่ให้เปลืองพื้นที่มากเกินไปครับที่นั่งแถวที่สามตามที่เซลได้ขึ้นไปสัมผัสเบิ่งแล้วหลายคนว่ามันจะชิดขาบ่โลตัสบอกได้เลยครับว่านั่งสบายแน่นอน
ความสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถือว่าโอเคเลยครับทุกคน
พื้นที่ระหว่างขาก็ถือว่า
มีช่องว่างให้เฮาได้ยืดเส้นยืดสายอยู่
เบาะแถวที่สามถ้าบ่ได้ใช้งานเฮาก็สามารถพับเก็บออกด้านข้างได้นะครับทุกคนพื้นที่ตรงนี้ว่างสามารถใส่กระเป๋าได้ประมาณ สี่ถึงห้า ใบเลยทีเดียว
ต่อไปสิพามาเบิ่งที่เด็ดตรงนี้เป็นที่โลตัสมักมากๆเลย
มันคือ cool box นั่นเองครับทุกคน
เว้าง่ายๆก็คือตู้เย็นน้อยนะครับ
เฮาสามารถเอาน้ำเอาเบียร์เฮ้ยบ่แม่นครับแช่ไว้ถ้ากินเย็นๆยามเดินทางนะครับนี่ล่ะครับตัว
มา
Fortuner Legender ขับ สี่ นะครับที่รีวิวมาก็ถือว่าให้ทุกคนได้เป็นแนวทางในการวางแผนว่ารุ่นนี้มันเหมาะสมกับเฮาบ่
กับราคาค่าตัว หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปคลิปนี้ขอจบรีวิวส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ